สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ลายมือที่เรียกว่ารักทรมานตัดไม่ได้ขายไม่ขาด คู่ดีไม่ได้คู่ได้ก็ไม่ดี ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกัน เมื่อเห็นเส้นใจวิ่งออกนอกเส้นทางโน้มเอียงลงมาแตะกับเส้นสมอง บวกกับเส้นคู่ครองที่ผิดรูปแบบ และเส้นขวางที่ตัดผ่านจากเนินอังคารมองเห็นเป็นเส้นสีเขียววิ่งผ่านทุกเส้นหลักในมือ ทั้งเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นใจถูกทำร้ายทั้งหมด ทางแก้ของรักเป็นยาขมนี้ก็คือ ท่านต้องยอมปล่อยวางอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องรั้งเขาเอาไว้ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ชีวิตจะสดใสขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม